มาพาน้องขึ้นมาเร็ว โอ้ยอย่าดึงแรงสิ
อย่าดึงแรงอย่าดึง
เบาๆ
จะลง
ไอจีไม่ต้องจับน้อง
จะหลุดเลย
ให้ยายจันจับมา
ไป
นู่นนู่นดอกเข็มอยู่ไหนเนี่ย
จับออกได้แล้ว
มาเร็ว
เอาเอาใส่ถือ ไปใส่หู
มา
นะ
อืม อืมอืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเจ็บอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปนู่นนู่นนู่น
นี่มาเจ็บตรงนี้แล้วเร็ว
เอาดอกเอาดอก
ไปพาน้องเจ็บได้หรือยัง
ปลาอยู่ใส่ ไม่มีปลาไม่มี
ไม่มี
เอลจีเรียกเอลจีก่อน ที่เรียกนี่อย่างของ อุ้ย เรียนอย่างเดียว
เห็นไหมไม่มีน้ำ
มีหนามจับไม่ได้ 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 เดี๋ยวน้องไม่จับหรอกน้องกลัวอยู่น้องรู้อยู่
โอ้
มันหูจักอยู่มันมันมันสิจับแต่
มันเคยจับเหรอวะ
บ่รู้แต่ว่ามันมันหูซื้อว่ามันหยาดน้ำอยู่อะ แต่มันสิจับยังเสีย อ่ะจับดูสิปล่อยไปน้องเลย
อืมจับเป็นอยู่ ไอจีแล้วแหละจับเป็นไหมปล่อยให้น้องจับเลย
ทีมเลย เอาลงมาอย่างไม่เอาไม่เอามันจะตาย ขึ้นมานี่
ไปไปเก็บดอกเข็มดีกว่า
เก็บดอกเข็มเลย
โอ้
วัน เนื้อ ไปเลยเก็บดอกเข็ม
เอาเอา
กระดาษนะ
สามให้มันไหว
ฮะ
นั่งลงไหวได้ไหมอ่ะสวัสดีครับใหม่เอาใหม่สิ
มา
จะกราบใคร คือว่ามีพระมาคือนางลงกราบ นางลงไหวปรับโหลด
อย่าจับน้องสิ
เอากราบใครจะกราบใครเอากราบใหม่เลย สาธุใหม่เร็ว อู้เร็วเร็วอู้ เอาใหม่เร็ว
เดินเอาอย่าพาน้องวิ่ง
มันได้ยิน มันได้ยินเสียงแห้งบ่วะ เอาสาธุใหม่เลยสาธุใหม่นั่งลง
อืม
ไหวเดือดซอสอตัวนี้
ไปเก็บไปให้น้อง
นั่นโดนลงไปเนี่ย
ย่อยลงเลยวะ
นั่นอยู่ ดอกหญ้าอย่าไปอย่าไปมันจะปักขา จะปักขามันจะปักขา
ปากคัส
อืมมันจะปักกางเกง ไม่ไปไม่ไป
ไม่ไป
ไม่ไป ไม่ไปไปทางนู้นไปทาง
มานี่มาดูตรงนี้นี่มา
โอเค ไม่ไปไม่ไปไปดูดูไปเอาดอกเข็มเร็ว
มา
เอาดอกเข็ม
นี่
เอา เอาหัวสั่น เอาปิดเอา เออไปเอาดอกมันเลยเอาดอกมันเลย เอาเร็ว เอาใส่หูนี่
เร็ว
เนี่ยมานี่นี่ ใส่ไหม เอลจีใส่ไหม ใส่ไหมใส่หูไหม
เอาเอาเยอะๆๆเหมือนแม่ออฟแล้วก็จึ๊ดใส่เหมือนต้มหูเลย
เย้
มา
เอาเงาะเอาเงาะเอลจีใส่ไหม
อืมอืม
มาอุ้ย
จับทีม ใส่ไหม
นี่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 
หมดเด้อเนี่ยหมด เข็มเข็มเข็มปักมือเลยเนี่ย
ไอจีไม่ต้องเอาให้น้องนะน้องจะเอาเข้าปาก
อืมไม่เอาไม่เอา หมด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 เห็นไหม
ขาขาเลย
หมดกัดขาเลย
โอ้
เรียนลุงคอย
เฮ้ย
นำท่านไว้จักหน่อยนี่
เรียนอย่างเดียวเลย
ไอจีอย่าออกไปถนนสิรถจะชนนะครับป้า
ดูรถดูรถนะจักรยานก็มีด้วย หยุดแบบนี้ อย่านี้
<laughs> ขับมาแล้ว
ไป ไปดิไปดิเอาไปดูได้ เอาพี่ เอาแล้วนี่แหละ